สวย
สวยสวยโฟนหนึ่งล่วงสองโฟนล่วงสองล่วงสามไหม
สวยสวยพี่สวยพี่
ล่วงสี่ ล่วงห้า
สวยพี่สวยไม่เกินไปละโผล่เปล่าเนี่ย
ล่วงหก ล่วงเจ็ด
แปลกๆอุ้ย
ล่วงแปดโอ้โหเฮ้ยผมไปไหนอะ
โอ้
เอาละครับผมก็7โลนะครับส่วนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกกันทุกคนด้วยนะครับก็ต้องขอบอกกับท่านผู้ชมก่อนเลยว่าผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าผมเนี่ยจะได้กลับมาเล่น map นี้ในเกม Free Fire นะซึ่ง map นี้นั่นก็คือ map PB นั่นเองนะครับคือแบบทุกอย่างแบบมันเป๊ะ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 เลยคือมันคือ PB นะครับแต่ว่ามันเป็น map หนึ่งใน Free Fire นะครับเป็น map มุมมองแบบ FPS เลยนะครับทุกคนแล้วก็แถมผสม Valorant มาด้วยนะครับทุกคนคือแบบเก็บยาเนี่ยก็เป็น Valorant สมมุติว่าโหมดนี้เนี่ยมาเล่นง่ายๆคือเราเล่นเป็น FPS ในด่านห้องสมุดนั่นเองครับซึ่งเป็นด่านในเกม PB นะขอบอกกันเลยนะครับกติกาการเล่นก็ง่ายๆนะครับเพียงที่ใครฆ่าถึง 80 คิวก่อนก็จะชนะไปนั่นเองนะครับแล้วก็หากฆ่าได้นะครับคนที่เราฆ่าได้เนี่ยจะแปลงเป็นเลือดนะครับแล้วเราสามารถไปเก็บเลือดแล้วเลือดเราก็จะเด้งเต็มหลอดได้เหมือน Valorant เลยและหากคุณตายเนี่ยคุณก็จะเกิดใหม่ทันทีด้วยนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหนหากใครดูแฟนเพจฝากกดแชร์กันด้วยนะครับใครที่กดแชร์เนี่ยขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะครับสำหรับวันนี้ไปรับชมคลิปกันได้เลยครับเอาล่ะโฟนนะวันนี้เนี่ยเราก็มาพักสมองกันบ้างนะแบบช่วงนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายไงไม่รู้ว่าโฟน
จริงพี่เออพี่ไปคุยไอ้พลยังเนี่ย
คุยแล้ว
เขาว่าไงพี่
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะพี่ว่าลงคลิปเสาร์นี้ดีกว่า
โอ้ยโดนบิดตึง
วันนี้เรามาอยู่กับโหมดห้องสมุดสุดระห่ำชื่อคุณไหมฮะพาอัพพีเกมอะไรนะโฟนนะเกมอะไรนะเกมอะไรนะ
ๆพลอยๆอะไรพลอยๆนะ
อะไร PPBB อะไรนะคุณเนี่ย
<laughs>
เกมอะไรวะ เนี่ยพีเสิร์ตมางั้นหัวคมๆมาโฟนได้ยินไหม
เอ้ยแล้วไม่มีก่อนเหรอพี่อ๋อมีให้อยู่แล้ว
เฮ้ยเท่ว่ะเท่ว่ะ
โอ้ยเป็นหัว เฮ้ยแตกหนึ่งพี่แตกหนึ่งแตกหนึ่งสวยพี่สวย
โฟนสวยสวยโฟนหนึ่งล่วงสองโฟนล่วงสองล่วงสามไหม
สวย สวยสวยพี่สวยพี่
ล่วงสี่ ล่วงห้า
สวยพี่สวยไม่เกินไปละโผล่เปล่าเนี่ย
ล่วงหก ล่วงเจ็ด
แปลกๆอุ้ย
ล่วงแปดโอ้โหเฮ้ยผมไปไหนอะพี่แบบ PB เก่าน้องพี่เด็ก
โอ้ มันเล่นยากนะเนี่ย
PB เก่า มาเสื้อหมู หัวอีกแล้วยิงตัวไปหรือเปล่าครับพี่เนมเฮ้ยตัวอยู่บนตัวขบวนโฟน หัวสี่โอ้โห
อุ้ย
ไม่โดน
อุ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนี่
กูตายอย่างเดียวเลย
หัวอีกแล้ว ไม่โดน ไม่โดนอีกแล้ว
ไป ไอ้พ้น
โอ้ยกูตาย
หาตัวแป๊บ
พี่ขออนุญาตเล่นปืนชาร์จนี่ มันไปยิงแล้วมันเป็นยังไงวะลอง
มาดิกูเรียกไฟแบงค์เก้าเว้ยไม่ใช่
เอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะ
ปึ๊บออกมาปึ๊บป้าออกมาปึ๊บปึ๊บสเต็ปโยกปึ๊บ
เฮ้ย
เป้งเป้ง เป้ง
อยู่ไหนวะ
มันจะตายพี่โดยนิดนึงนี่พี่ทางนี้
มาหลบอะไรอยู่ข้างล่างเรา โอ้ยเวลาฆ่าได้แล้วมีเลือดได้ด้วยว่ะโฟน
แม่ทำไมล่ะ ได้เลือดด้วยเหรอพี่ ปึ๊บ
พี่หลบตรงนี้พี่หลบตรงนี้
เป้งลบเจ็บ
ล่วงล่วงล่วงไอ้โฟนสวยสวย
ตาย วันนี้เก็บเลือด
ล่วงสามเฮ้ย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  ว้ายกูชักตาย
ว้า เยอะ
นี่พี่มีจุดเวลาเล่น PB มันต้องอยู่ตรงนี้โฟนพี่รู้
เอา
เวลาเล่น PB มันต้องอยู่ตรงนี้
อยู่ไหนพี่ แบบไม่ชินเลยอะไม่ชินกับแบบอย่างนี้เลยอะ
เฮ้ยตรงนี้มันต้องมีประตูเข้าป่ะนี่ไงมี
แม่งเอ้ยเอา เอ้ยไม่ได้ก๊อปเกมไหนเนี่ยไม่คุ้นเลยแมปเนี่ยไม่คุ้นเลย
นี่ไงล่วงล่วงล่วงโฟนขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบนต้องขึ้นข้างบนโฟน
นี่อะเต็มหัว
ขึ้นบนนี้ขึ้นบนนี้
กูละโคตรแม่นเลยขนาดไหนอะ
ล่วงสาม
เกม
หลอยสี่โอ้โหเอาว่ะโฟนตรงนี้ได้เลยตรงนี้ได้สวยโฟนโอเค
เตรียมหลังเข้า เออ หลังเข้าพี่หลังเข้าพี่
เฮ้ย
ใครทำอะไรพี่กู
ล่วงโฟนล่วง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 
แข่งเลยพี่
ล่วงอีกล่วงอีกโฟนล่วงอีกล่วงหมดล่วงล่วงล่วงรัวเลยล่วงรัวเลยโฟนล่วงรัวเลย
เลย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 
ล่วงรัวล่วงรัวโฟนล่วงรัวเอาว่ะ
เลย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 พูดเนี่ยพูดเหมือนเพลงนี้เลยฮะ
เฮ้ย ว้า กูตาย
ไปเองสับไม่โดนสักเม็ด
เฮ้ยโฟนลองย่อดูดิมุมมองเหมือนเกม FPS เลยโฟนลองย่อดูโฟนย่อยังย่อถือปืนย่อดู
โอ้นี่อ่ะพี่
เนี่ยโอ้ย snipe นี่ไง ก็ตึงถ้าเป็น PB มันมีโหมดมีดด้วยนะเว้ยโฟน นี่
มันมีหมดมันได้มีหมดเฮดช็อตแล้วพี่ว่าปะ
ใช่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  บิ๊กสายชิวอ่ะเอามาเข้าหน้าเลยกันนะบัดนี้ระเบิดไปก่อนนี่เป็น PB ต้องปาระเบิดเปิดควันโฟนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงพี่
ไปเป็นท่อ เออเออเออ
โฟนหลังเข้า นี่ไงเอาดิโหเป็น PB ที่มี skill เว้ยโฟน
ไปเป็นท่อทั้งเกมอ่ะจริง มาดิ
โอ้ยโอ้ยโดนยิงพี่โดนยิง
ตัวนี้
ล่วงอ่ะกูก็ล่วงเหมือนกัน
<laughs> ล่วงล่วงล่วง
มาพี่เนมจับ snipe ละอย่างงี้พี่เนมจับ snipe ละมาคนเดี๋ยวผมจับ snipe เองเอา PB กับ
พูดกันเลย
FreeFire รวมกันต้องเป็น snipe no scope ไงโฟน
ทำไม่เป็นเหรอพี่ทำไงวะ
นี่ไงจะยิงให้ดู
เอ้ยทำไงอ่ะ
ล่วง
เอ้ยจริงๆมันต้องมีอะไรกันกั้นตรงนี้ปะมันต้องมีที่กั้นตรงเนี้ย
ใช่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 
อ่ะไม่เป๊ะอีกแกไม่เนียนอีกแก
นี่หัวลั่นมันต้องยิงให้ครบ80 คิวครับท่านผู้ชมครับในเวลาที่กำหนด
ว้าเชี่ยเบิร์ดพีม
ระเบิดไปโฟนพี่มาแล้วเข้าล่างพี่เข้าล่างโฟนพี่เข้าล่างเลย เฮ้ยเจอใครดิ
โอ้ย
สไน no scope ระยะประชิดนี่ไงเอาว่าคอมปิดคอมปิดคอมปิดเลย
ไปพี่เนมไปผมมาแล้วไปพี่เนม
ได้เลยโฟนดันเลยโฟน เฮ้ยโฟนลงมาลงลงเออคอมปิดเลยคอมปิดเลยคอมปิดคอมปิดว่ะ
ไปพี่เนม นี่ไงหัวนี่ไง
คอมปิด
โอ๊ยไม่โดน
คอมปิด
มาดิ
ว้าย
โอ๊ยโอ๊ย
คอมปิดเลย โอ้ยโฟนพี่จะตายพี่จะตายพี่จูก่อนยืนระเบิดควันจะวันนี้
โอ้โหผมไม่ไหวผมไม่ไหว
แฝงตัว ยี่แฝงตัวแล้ว
กำลังไป
โฟนมาช่วยพี่ทีโฟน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  <laughs> วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
มาดิป่ะ
ตายพี่ตายตายตาย
ล่วงสวยโฟนสวยสวยโฟนมาดิป่ะ ว้า มันจะเป็นอะไรมันจะเป็นอะไรมันสวัสดีมันดอ
ตายคู่ ใครสกอร์นำ
โฟน
โอ้ย
สวย57 ต่อ 33ว่ะโอ้ชิวจัดจังหวะนี้
โอ้ยพี่เนม
เฮ้ยอะไรอะไร สวยโฟน
นี่ล่วง
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เอาดิ
โอ้ยโอ้ย
สไน no scope ไงเฮ้ยเวลายิงแล้วเก็บเลือดเด้งอย่างงี้แม่งคือวาโลแรนต์นี่หว่าไอโฟน
สวยมาดิพี่
กิล cooldown อยู่
ก๊อป 3ก๊อป
สองเกมมารวมกัน
เป็นยังไงล่ะจังหวะนี้สไน no scope ลงไปโฟนสวยโอ้โหเมตรเดียวกันไปจะมันเฮ้ยโฟนถอยถอยโฟน
นี่ไง เออ ถอยไม่ได้แล้วจะเลือกอะไรได้ไหมเมื่อกี้
ปึ๊บ
จะเลือกอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ
เอ้า เอาว่ะเอาว่ะ
โอ้ยทีมเราทนตึงมากทีมเราอะโอ้แล้วพี่เนมยืนจับอย่างนี้เลยอะ
ยืนรอเลยยืนรอสับเลย
มาแล้วพี่นี่อย่างจีน
โอเค
มาแล้ว
สวยโฟนสวย
มาดิ
เลือกก่อนเก็บเลือกก่อนเฮ้ยโฟนมามันไกลพี่
พี่เนม ก็อยู่เดี๋ยวเป็นหนึ่งพี่ อีกเม็ดหนึ่งตายมาเยอะพี่
งั้นหัวคม งั้นหัวคมไปโฟนเหลี่ยมนี้เราได้เหลี่ยมซิกโฟนเหลี่ยมซิก งั้นหัวคมโอ้โหเฮ้ย เอาว่ะโอ้โหเหลี่ยมพระเจ้าว่ะ
พี่
โดดมาอย่างงี้
เนม พี่เนม
โดดมาอย่างงี้เสิร์ฟใส่จานมาเลยเมื่อกี้ปูจานมาเลยว่ะเอาว่ะปูมาเลยปูมาเลยนี่ไงโดนไปเมตรหนึ่งมาจากนี้โดนไปเมตรสองมาเมตรสามโอ้โห โฟนระเบิดโฟนระเบิดโอ้โหกูโดนเต็มเลยระเบิดเนี่ย
มาแล้วพี่ โอ้ อีกสามตัวชนะอีกสามตัวชนะแล้วพี่
เฟโฟนพี่ปิดเองพี่ปิดสกอร์พี่ปิดสกอร์ด้วย ปึ้ง ปึ้ง
มาแล้วเรามาปิดสกอร์ด้วยกันพี่คนละคิว
ล่วงไปดิแล้วตัวสุดท้ายไง ตัวสุดท้าย
นี่ไง
อึ้ง เรียบร้อยครับพี่เดฟเก็บตัวท้ายไปเลยโอ้จังหวะนี้
เรียบร้อย โอ้โหเกมรอบไป31คิว
โอ้31 คิวเอาว่ะโฟนที่ว่าเรามาว่ะสายเนี้ยที่มาจริงอย่างนี้เราต้องแบบติดใจแล้วก็ไปต่อไงโฟนติดใจแล้วก็ไปต่อสักเกมหนึ่งไงโฟนโอ้แล้วคนเล่นเยอะมากนะบทเนี้ยคือคำว่าเกิดใหม่แล้วมันรู้สึกเหมือนชื่อใครแต่มันเอาเป็นดับใหม่ไงโฟนดับใหม่อะไรเงี้ยไม่ได้เกิดใหม่เนาะพี่ว่าตอนนี้เราต้องไปสายชาร์จกันบ้างนะโฟน
<laughs> จริงพี่ บิด ใส่ชาร์จแล้วพี่ได้ได้ได้
ที่ UMP แล้วก็ต่อ เฮ้ยโฟนมันซื้อที่อัพปืนได้ด้วยเว้ย นี่ไง
MP5 แล้วกันปึ๊บ
โอ้ยโฟนสองคู่เลยลงล่างไหมโฟนลงล่างไหม
ไปพี่ได้ไปลุย
ไปเลยโฟนพี่นำให้พี่นำให้เฮ้ยมีตัว
หมุนเมาส์ เจ็บพี่เจ็บเข้าหัว
เฮ้พี่ชาร์จแล้วพี่ชาร์จให้ ล่วงไปโฟนล่วงไปแล้วล่วงมาล่วง ขอหมดนะครับตรงเนี้ยขอหมดนะครับโอ้โห ขอหมดนะครับเด้อ ขอหมดเด้อ
วิ่งไม่ดูอะไรกันเลยว้ายพี่เนม
ขอหมดเด้อครับเด้อขอหมดเด้อ ขอหมดเด้อครับเด้อขอหมดเด้อขอหมดเด้อครับเด้อโอ้โหตายว่ะแต่คุ้มว่ะ ไอ้โฟนระวังหลังเข้า
อ่ะ
เรียบร้อย
ไม่ ไม่ทันได้เตรียมใจเลย
ใจท่านได้เตรียมใจ
<laughs>
อะไรมันโอเวอร์เฮ้ ปืนหายเติมกระสุนอยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ดูไม่ออกว่ากดเติมกระสุนอยู่หรือเปล่าโฟนเอ้ยมันมองไม่เห็นแอนิเมชันนะดิ
เออ แล้วเกมนี้เขามาตึงว่ะสกอร์สูสี
เติมกระสุนเป็นอย่างนี้อ๋อโอเครู้เรื่องกระเบื้องแตกมาแล้วครับวิ่งมาแล้วมาดิ และมาหรือเปล่าครับโผล่มาจังหวะนี้ไม่มีใครจังหวะนี้ย่อง ฮึบหาไปก่อน โดนใครไหมโดนใครไหมโดนไปโอ้โหโดนกระจายหมด ขอหมด ขอหมดเลยจังหวะนี้อุ้ย ขอเก็บเลือดก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย โอ้โหเจ็บ
ตายหมดโอ้โหล่วงโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวคนไม่ไหวอุ้ยสกอร์สูสีจัดสูสีจัดโฟนสูสีจัด ต้องไม่ได้ละ ต้องมีดละ
อุ้ย ปึ๊บจุก
โฟนเราต้องมีดละโฟน
จุก โอ้ยโอ้โห
โอ้ย ปานไงผู้ใช้ปานโฟนวู้ ปานอย่า
เออเออ
จะหนีไปไหนฮะจะหนีไป เติมกระสุนอีกแล้ววะ
มาดิ
กูตาย แล้วพี่ไม่ไหวแล้วพี่ขอเป็น sniper แล้วกันนะจังหวะนี้
มาดิผลให้หมดแล้วปึ๊บ
เฮ้ยปาระเบิดขึ้นไปครับพี่ปาระเบิดไปแล้วพี่ปาไปหน้าประตูเลย ลืมไม่โดนใครด้วย
พี่เนมพี่เนมช่วยด้วยพี่ มาดิผลอยู่นะจะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันเติมกระสุนทำไมเนี่ย
มาดิ
มันไม่เติมกระสุนให้หรอเวลาเกิดมาใหม่เดี๋ยวโอ้ย
โอ้ยพี่เนม
เนี่ยมันไม่เติมกระสุนให้เนี่ย
Cooldown อยู่
ไม่เติมให้โอ้โหเสียหลายรอบแล้ว
เออตายจนได้
วนมาข้างล่างเหมือนเดิมน้อง มุมเดิมที่เราคุ้นเคย
ได้พี่กำลังไปพี่ เมื่อกี้ยังเจอ
ซึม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 
ซึ่งกี้ซึ่งกี้ซึ่งกี้ โอ้พี่เนมวิ่งไปหาพี่แล้วเป่ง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 ลวงหนึ่งพี่เป่งเป่งเป่ง
เอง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 
เป่ง
เองเอง
เป่งมาดิ
แล้วไม่ตายไง แล้วพี่เดชไม่ตาย
มาดิ
อุ้ย ล่วงสามโอ้โหเอาว่ะโฟนเอาหมด ตัวจัดจัดเลยโฟนนัวจัดจัดเลยโฟนโอ้ยโอ้ย
เป่งเป่งเป่ง
นัวจัดเลยนัวจัดเลยโฟนนัวจัดเลยเฮ้ยมันปาระเบิดมันปาระเบิดอุ้ย
เรื่องระเบิด โอ้พี่เนม
เอาตัวระเบิดเอาตัวระเบิด ระเบิดนี่ไงแล้วนัวจัดโอ้ล่วงก็ได้โอ้โหเยอะไปโฟนเยอะไปเยอะไป
มันนัวเกินไปพี่
แล้วยัดเหมือนเดิมด้วยจังหวะนี้ ป๋าไปก่อนป๋าเปิดไปก่อน
โอ้ย
ป๋าเปิดปลายป๋าเปิดปลาย แล้วจังหวะนี้เข้าไปซ้ำซึมซ้ำซึมซึมซึมซ้ำซึม ตายจะได้งี้ต้องใช้ปืนลูดป่ะพี่ว่า
จะยิงมันเข้าเหรอพี่ปืนรุ่นนี่
ลูดหมดไม่สนลูกใครนี่ไง MP40 มา อ้าวกูตายเลย ลูดแบบ พี่ว่าเราลูดได้โฟนมาแล้วพี่มาแล้วเอ้าโฟนเราแข็งใจไว้โฟนโฟนแข็งใจไว้ พี่มาแล้ว
พี่เนม
ร่วงไปไงล่ะ ราไอ้ตัวเฮ้ยมันติดไฟมันติดเก็บไฟมันเก็บก่อนมาแต่วันนี้ แล้วยืนอยู่บนมาแต่วันนี้
โอ้โห ภาษาอะไรนี่
มันไม่ตายโฟนมันไม่ตายเลยโฟนมันไม่ตายเลยพี่หมอบพี่หมอบพี่หมอบสายหมอบ
ใครแปลพี่เนมออกช่วยบอกสิครับเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร
มันคือจังหวะลูดแกโฟนจังหวะลูดอะ
อ๋อโอเคพี่โอเค โอ้โห ว่าพี่กูนอนน้อยชัวร์เลยตรงนี้
เรา
โอ้ย
ถ้ามาแจกผมทำไมเนี่ยไอ้คนเนี่ยมาแจกทำไมเนี่ย นี่อย่าลวกไปดิโอ้โหปืนลูดดีจริงปืนลูดดีปืนลูดดีโอ้ยฮะ
ฮะ
โดนอะไรยิงอ่ะ
ตายแล้วเหรอ
โอ้โหทีมเราหลุดหมดเลยหลุดไปสอง
เราชนะแล้วพี่ แค่เราสองคนก็พอแล้ว มาไอโฟนมาแล้วเป้ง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 ล่วงหนึ่ง
สวยโฟนสวย
ไอโฟนจูโอ้โหระเบิดวิ่งมาระเบิดโอ้เกือบตาย
โฟนโฟนโฟนเริ่มอ้วกแล้วเริ่มจะอ้วกแล้วโฟนเริ่มจะอ้วก
เออจริงพี่เริ่มเป็นหัวแล้วเนี่ย
ว้าวว้าว สวยโดนระเบิดไปแล้ว โยกไปจังหวะนี้
ใกล้หมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เรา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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเริ่มปวดหัวแล้ว
เรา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 
ใครที่ไม่สบายอยู่อย่าหาเลยนะครับคนดู
จริงผมว่าเวียนหัวมากเลยครับทุกคนครับแล้วชนะไปเลยตึงๆว่ะ
โอ้โห ไลฟ์ผลรอบไป39คิว
ฮึบเสกปืน
แอม
เฮ้ยไอ้โฟนตัวนี้สตาร์กเลย เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย